สวัสดีจ้า เมื่อกี้นี่ก็ลืมอีกแล้วนะคะ ทุกท่าน ลืมไปว่ามีเสียงเพลง เฮ้ย อ่ะ วันนี้เราจะมาผัดพาสต้าเส้นสีเขียวกันนะคะ ทุกท่าน ส่วนประกอบก็มีไม่มากนะคะ เราก็เจียวหอมนะคะ หัวหอมนะ ไม่ใช่กระเทียมนะคะ หัวหอมนะ ที่นี่เขาจะชอบกินหัวหอมกันนะคะ เจียวหัวหอมให้ได้ที่แล้วก็เอาเบคอนลงอีกทีนึงนะคะ เบคอนเราก็ทำให้มันสุกได้ที่ก่อนนะคะ เบคอนจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ ไม่ใช่ชิ้นเล็กเนาะ จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า นี่จะเป็นชิ้นแบบนี้นะ แล้วก็พอเราเจียวหอมกับเบคอนได้ที่แล้วนะ แล้วก็จะใส่นมลงไปนะคะ นมจืดนะ นมจืดนะ ขอโทษขออภัยนะ มันมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ ทุกท่านจ๋า <laughs> ลืมกดชัดนะคะ ลืมกดนะคะ แล้วก็พอนี่เราก็ใส่นมจืดลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยคนอร์นะคะ คนอร์แล้วก็น้ำตาลแค่นี้นะคะ ชูรสไม่ได้ใส่นะคะ ทุกท่านจ๋า เพราะว่าคนอร์มันก็อร่อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ตามที่เราต้องการนะคะ ชอบหวานก็ใส่หวาน ชอบไม่หวานก็ใส่ไม่หวานนะคะ แต่ให้มันมีรสชาติกลมกล่อมก็พอนะคะ พี่น้องจ๋า ทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาใส่เส้นลงไปนะคะ ทุกท่านเนาะ ให้น้ำมันขลุกขระหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะไอ้นั่น มันจะอืดนะพี่น้องจ๋า มันจะอืดเนาะ เห็นไหม พอผัดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เนี่ย หอม จะหอมเบคอนนะพี่น้องจ๋า ไฟก็ต้องอ่อนๆนะ เพราะว่าเส้นนี้เราก็ลวกแล้วนะพี่น้องนะ เส้นนี้เราลวกแล้วนะ แต่ที่จริงมันต้อง แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าชอบกินไข่ก็ใส่ไข่ลงไปได้นะ แต่นี่เราจะไม่ใส่ไข่นะ เราจะไม่ใส่ไข่ เห็นไหม น่าทานไหมคะพี่น้องจ๋า น่าทานมาก รสชาติก็โอเคนะ ตามรสชาติที่เราต้องการไง <laughs> เพราะเราเป็นคนกินนะคะ ทุกท่านจ๋า เพราะเราเป็นคนกินเราก็ต้องใส่รสชาตินี้นะคะ ตั้งโอเราก็จะไม่ใส่นะคะ ต้นหอมเราก็จะไม่ใส่นะคะ แต่ถ้าใส่ก็ได้นะ ถ้าใส่ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะ ใส่ก็ได้ ถ้าคนชอบใส่ แต่นี่เราจะไม่ใส่นะคะ ทุกท่าน เราก็ใส่แค่นี้พอละ รสชาติก็โอเคละ ไหนชิมดูสิ ใช้มือชิมเลยนะพี่น้องจ๋า ไม่เป็นไร มือเราล้างแล้ว เพราะว่าเราทำเองกินเองนะคะ ทุกท่าน อืม ต้องปรุงแต่งอะไรอีกมากมายเลย แซ่บแล้ว รสชาติพอดีเลย เพราะว่าเบคอนมันก็มีรสเค็มอยู่ในตัวแล้วไงทุกท่านจ๋า เบคอนมันก็จะมีรสเค็มอยู่ในตัวแล้วเนาะ มีเบคอนนะเบคอนจะเอาชิ้นใหญ่นะชิ้นเล็กไม่เอานะชิ้นเล็กมันมองไม่เห็นนะ ถ้าคนชอบกินไข่นะคะทุกท่านถ้าคนชอบทานไข่นะใส่ไข่ลงไปได้นะคะทุกท่านนะ บางครั้งเราก็ทำใส่ไข่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำนะเราก็ทำอยู่ มันก็แล้วแต่ วันนี้ไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่นะคะทุกท่านจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะแล้วก็ได้ อะไรที่อร่อยแล้วจ้ะ ใส่จานใหญ่ดีไหม <laughs> ใส่จานนี่เลยใช่ไหมอ๋อมันใหญ่ไปใช่ไหม <laughs> เราก็จะหาจานเล็กใส่นะจ้ะทุกท่านจ้ะ มา กินไหมลุยส์ มา แล้วก็ไฟอ่อนๆนะไฟยังไม่ได้ปิดนะจ๊ะทุกท่านจ๋า ถ้าแดนปิดแล้วเด้อปิดแล้วเด้อทีนี้เราจะมาใส่จานแล้วนะคะทุกท่านจ๋า จะมาตักใส่จานเขียวกระจีสวยมากเลยพี่น้องจ๋า เขียวมากสวยนะคะ จะมีหลายสีนะคะเส้นนี้นะแล้วแต่เราจะเอานะ สีชมพูก็มีเด้ทุกท่านเนาะอันนี้สีเขียว ก็สีเหลืองก็มีนะคะ ก็จะมีหลากหลายสี ให้เลือกนะคะ แล้วแต่ใครจะเอาสีไหนมาทำนะคะทุกท่านจ้ะ เห็นไหมน่าทานเชียว ก็เอาเบคอนมาโรยหน้าหน่อย ถ้าอยากจะใส่ ขึ้นช่ายก็ใส่ได้นะคะทุกท่าน ต้นหอมก็ใส่ได้นะปนเปกันไปมันก็สวยนะ แต่ทีนี้เราจะไม่เอาความสวยนะเราจะกินแค่นี้นะจ๊ะทุกท่านจ๋า ก็จะกินแค่นี้นะจ๊ะ นี่ถ้าใครอยากจะผัดใส่กุ้งหรือใส่อะไรก็ได้ก็ใส่ได้ทุกท่านจ๋า ใส่ได้หมดเด้อ แล้วแต่คนจะดัดแปลงเอานะคะพี่น้องจ๋าดัดแปลงได้ค่ะอาหารทุกอย่างมันก็ดัดแปลงได้ทุกอย่างนะคะ เราก็ไม่เอาไปเอาสูตรใครเขามานะ <laughs> เราก็ตามสูตรของเรานี่แหละ เราอยากใส่อะไรอยากกินอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ไม่ได้ยากไม่ได้เย็น นี่ออกมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ จ้ะพี่น้องจ๋า สวยงามนะคะสวยงามนะ เห็นไหมเห็นไหม สวยงามมากจ้ะ น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ